สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ จะมาเล่นหมาป่าเดียวดายนั่นเอง ปลาหมาป่าเดียวดายมาไหนนี่ไงหมาป่าเดียวดายนะคะ ทุกคนลองมาเล่นกันเลยนะคะ สนุกแน่เลยทุกคนมาลองกันเลย เมื่อวานเราเล่นสี่วีสี่เกาะทะเลทรายไปแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นหมาป่าเดียวดายอุ้ยมีคนเลือกปืนแล้ว ต้องระวังนะ ต้องระวังจริงๆทุกคน คือว่า โอ้โห มันมีคนโดดลงไปแล้วทุกคน นั่งตรงกล่อง เขาไม่รู้กันนะคะ ว่าเราอยู่ตรงนี้ เราก็จัดเอาไป สายหนึ่งนัดนะคะ หนึ่งนัดเอาเข้าไป ตั้งไอ้วอลเรามาตั้งด้วย เอาเข้าไปหนึ่งนัดหนึ่งนัด เขาไปนั่งพันยาเลยทุกคน แต่เราต้องระวังตัวไว้นะคะ เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหนวะ คนเขาอยู่ไหน เอาเรื่องอะฝั่งนี้เอาเรื่อง เอ๊ะพันยาก่อน ฝั่งนู้นเฮ้ยไม่ฝั่งนู้นเดินผ่านไป เดินผ่านไปแบบงงเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปโอ้โหตายทุกคนจะบอกฝั่งหนูเลือดเลยโอ้โหทุกคนฝั่งนี้ชนะเข้านะคะเพราะเราไม่ถนัดปืนนี้จริงๆทุกคน โอเค ปืนนี้ไม่ค่อยถนัดนะทุกคนเพิ่งมาเล่นก็แบบ อาจจะของไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่นะคะ อุ้ย นั่งหลบ มันเข้ามาตรงนี้นะ โอ้โหทุกคน โอ้โห จะร้องไห้คนนี้เขาแรงม่วงอะ น้ำตาคอเป้าเลยทุกคน นี่น้ำตาคอเป้าไม่ได้ร้องไห้นะทุกคน คุณเข้าตา จะเล่นสองตาติดๆเลยนะคะทุกคนอันนี้คลิปก็ประมาณสองนาทีแล้ว หมาป่าเดียวดายมีความเร็วนะคะ โอ้ต้องระวังโอ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้โหทุกคนคนนี้เขาโหดไปไหน เขาโหดไปนอกโลก ไม่เป็นไรทุกคนตาหน้าเราต้องชนะนะคะตานี้ไม่ชนะไม่เป็นไรเนาะ ชนะหรือแพ้มันไม่สำคัญนะคะทุกคน แต่ก็ต้องระวังตัวแหละ วางไอวอลหนึ่งอันใสๆสวยๆเขาจะได้มอง ดักไว้ดักดักไว้เขาจะได้รู้ว่าเราอยู่ไหน โอ้โหทุกคนเขาเก่งแรงหัวโอ้ จะรอ ยิงโหดอะไรขนาดนั้นทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร แพ้หรือชนะมันไม่สำคัญ แต่ว่าไปก็แอบร้องไห้อยู่นะทุกคน ไม่ได้ร้องไห้ฝุ่นเข้าตาเนี่ยโอ้เข้าตาอยู่เรื่อยเลย นี่ skin ปืนนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยทุกคน ฮะใครยิงอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไรทุกคน เริ่มเกมกันเลยนะทุกคนวันนี้ก็มาเล่นแบบคู่บ้างนะคะทุกคนมาเริ่มแล้ว โอเคทุกคนแล้วก็เป็นคนเลือกปืนนะมาเลือกปืนกัน ขอเป็นลูกซอง ลูกซองอันนึงนะเราเล่นแบบคู่แล้วทุกคน ตามเมื่อกี้เล่นแบบเดี่ยวนะคะ ตอนนี้ลองเล่นแบบคู่ดู โอ้โอ้คนนี้เขาแบบเขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย สั่งแล้วเราช่วยยิงให้แล้วนะเธอ เออมีใครยิงอ่ะโหตายปั๊บ กดไลค์ให้ต้องชนะนะ คือเมื่อกี้โดนยิงแบบงงๆอะทุกคนคือ คนที่เขาเก็บไปแล้วนะคะหนึ่งนะคะทุกคน ระวังตัวด้วยเมื่อกี้เราโดนยิงไปแล้วหนึ่งนัดเจ็บมาก นั่นไงตั้งไอ้บอกเขียวๆอยู่นะ อืมเขาใช้วิธีการหลบของเขานะคะทุกคน ไม่เป็นไรตายรอบรอบนี้แพ้นะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรโอ้โหคนนี้นี่คือแบบใส่หนวดมัน ผู้หญิงนวดผู้หญิงนวดผู้หญิงนวด ไปไปไป นี่ ใส่แว่นของอาม่าพารวยที่เมื่อวานเราบอกว่ายังไม่ได้รับนะคะเราเพิ่งรับวันนี้เองทุกคน แว่นของอาม่าพารวยนี่คือเท่มากๆอะเท่จัด ตอนนี้ก็แต่งตัวเป็นนางโอ้นางนก โอ้โหทุกคนคือโดนยิงอะ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้เราฆ่าไม่ได้เลยอะ ฝั่งเราตายแน่นอนอะโอ้โหดู คือผู้หญิงคนนี้นะคะเมื่อกี้เรายิงไปเขาลุกนั่งให้ด้วยนะ โอเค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 แพ้ไม่เป็นไรนะทุกคน มาเก๊กหล่อ เออเก๊กเก๊กสวย <laughs> พูดผิดอ่ะ ฉันเป็นผู้หญิงที่เอ้ยปืนนี้เราบอกว่าไม่ถนัดนะคะ มันเรียงไงของมันก็ไม่รู้ทุกคน ถ้าอย่างนั้นเราก็อย่าเพิ่งใช้แล้วกัน เธอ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  เราต้องระวังคนนะเราต้องแอบอยู่ตรงไอวอล ไอวอลมาโอเคไอวอล ไอวอลเราเป็นลายนี้นะทุกคนอันนี้ทำกิจกรรมนะคะก็ได้ คนนี้ คนนี้สรุปยิงไม่โดนนะทุกคน เขาคือแบบเขาซิกแซกไปไหนมาของเขาไม่รู้ พันยาก่อน ลำบากลำบนเลย ปืนอะไรก็ไม่รู้ลำบากมากเลยทุกคน โอเค ตายแล้วหนึ่งคนนะคะ มาดิ อ๋อทุกคน เขาว่าว่าไม่ถนัดปืนนี้จริงๆนะอู้ เท่มากคนนี้นี่คือเขาเก็บเรียบเลยทุกคนเรายังไม่ได้ฆ่าเลยสักคนนึง ปืนนี้เราไม่ถนัดอะทุกคนน่าจะคงเข้าใจนะคะทำไมเขาถนัดอะ เออใช่ทุกคนปืนนี้เราไม่ถนัดนะคะไม่ค่อยถนัดเลยแหละ โอเค โอ้โอ้โหปลาอะไรเข้ามาแต่ก็ไม่โดนอยู่ดี เขาไม่รู้อะไรซะแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเบียดเพื่อนเบียด เพื่อนเบียดเพื่อนเบียด โอ้ยหัวแตกอ่ะเอาตายที่เดียวเขาเลย ปืนนี้เราไม่ถนัดนะคะทุกคน มาดูปืนใหม่กันเริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อุ้ยจะชนะไหมโอ้ยตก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  ฉันตกฉันตกฉันตกมาจากที่สูง ฉันฉันอะไรโอ้ ปาดโถเอ้ยไม่ต้องลุกนั่งไม่ต้องลุกนั่ง อีกหน่อยเธอก็จะรู้สึกความเจ็บปวด ทุกคน เน็ตค้างดูดิเรายิงหัวเขาเล่นอ่ะ ก็คือทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเน็ตก็หลุดนะคะบ๊ายบาย